เคยลองหยุดคิดกันไหมครับว่า ยิ่งเราอายุมากขึ้นเท่าไหร่ เพื่อนเก่าๆที่เคยสนิทกัน ก็เหมือนจะค่อยๆ หายไปจากชีวิตเราทีละคนสองคน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่มันอบอุ่นหัวใจมากๆนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญจริง ๆ นั่นก็คือทำไมเราถึงไม่ควรปล่อยให้มิตรภาพดีๆ เหล่านั้นมันจางหายไปตามกาลเวลา
ประโยคนี้มันจริงแบบสุดๆ เลยใช่ไหมครับ ลองนึกภาพตามดูนะ เสียงของเพื่อนสนิทที่เราอาจจะไม่ได้คุยกันมาเป็นปีๆ ไม่ว่าตัวจะอยู่ไกลกันแค่ไหน แต่พอได้ยินเสียงปุ๊บ แค่คำว่าฮัลโหลคำเดียว เสียงที่คุ้นเคยแบบนั้นน่ะ มันเหมือนมาทลายกำแพงความเหงาในใจเราให้พังลงไปได้เลย มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากจริง ๆ ครับ และไอ้พลังของเสียงที่เราพูดถึงนี่แหละครับ ก็นำเรามาสู่ประเด็นแรกของเราเลย นั่นก็คือเสียงที่ใจคุ้นเคย เราจะมาดูกันครับว่าทำไมแค่เสียงของเพื่อนเก่าถึงมีความหมายกับเราได้มากมายขนาดนี้
นี่แหละครับคือความพิเศษของมิตรภาพจริง ๆ คือเราไม่จำเป็นต้องคุยกันทุกวันกันเลยนะ เวลาอาจจะผ่านไปเป็นปีๆ บทสนทนาจะหายไปบ้าง แต่พอได้กลับมาคุยกันอีกที โอ้โห มันเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย เหมือนเพิ่งเจอกันเมื่อวาน มันเป็นความรู้สึกที่แบบต่อกันติดได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องพยายามอะไรเลยครับ
และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ลึกซึ้งที่สุดเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเพื่อนเก่าเนี่ยคือคนที่เห็นเรามาตั้งแต่ต้น เขาเป็นเหมือนพยานในการเติบโตของเราเลยนะ เขารู้จักเราในเวอร์ชั่นที่ลูกหลานอาจจะไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ เขาเข้าใจความฝัน ความ fail ความสำเร็จ เสียงหัวเราะของเราในวันนั้น การมีใครสักคนที่เข้าใจเรื่องราวชีวิตเราทั้งหมดแบบนี้นะครับ มันเป็นสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริงๆ แต่พอเรารู้ว่ามิตรภาพมันมีค่ามากขนาดนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะรักษามันไว้ยังไงล่ะ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในส่วนต่อไป อย่าปล่อยให้มิตรภาพจางหาย เพราะของที่มีค่าขนาดนี้ มันก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่เหมือนกันนะครับ
โอ้ประโยคนี้มันเรียบง่ายนะ แต่ว่ามันสะเทือนใจมากเลยครับ มันคือคำเตือนที่บอกเราตรงๆเลยว่า อย่ามัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่ง ที่จะโทรหาเพื่อน ที่จะไปเจอเพื่อน อย่ารอให้เวลาผ่านไปเรื่อยๆ จนเรี่ยวแรงเรามันถดถอย เพราะวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะอยากไปหาเพื่อนใจจะขาดเลยนะ แต่ร่างกายมันอาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้
และถ้าเราปล่อยปละละเลยมิตรภาพไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือภาพของชีวิตที่อาจจะรอเราอยู่ข้างหน้า ชีวิตที่มันเงียบเหงา โลกทั้งใบของเรามันจะค่อยๆ เล็กลง เล็กลง จนสุดท้ายอาจจะเหลือแค่ทีวีเป็นเพื่อน กับผนังบ้านสี่ด้านที่เราเห็นอยู่ทุกวัน มันคือความโดดเดี่ยวที่ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเจอหรอกครับ
คำถามนี้ฟังแล้วมันอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะ แต่ลองคิดดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราคือรอไปเรื่อยๆ รอจนถึงวันที่เราอยากจะยกหูโทรศัพท์โทรหาใครสักคน แต่พอเปิดดูรายชื่อแล้ว กลับพบว่ามันไม่มีใครให้โทรหาได้อีกแล้ว ความรู้สึกตอนนั้นมันคงจะว่างเปล่าแล้วก็น่าใจหายมากๆเลยนะครับ แต่เรื่องที่เราคุยกันวันนี้ไม่ได้จะจบลงแบบเศร้าๆนะครับไม่เลย ในทางกลับกันเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันนำเราไปสู่ทางออกที่มันง่ายมากๆ แล้วก็เต็มไปด้วยความสุขด้วย ในส่วนนี้เลยครับ แค่โทรหาและหัวเราะ
แล้วจะบอกว่าวิธีรักษามิตรภาพเนี่ยมันง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะ แค่เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการโทรหาเพื่อนบ้าง ชวนกันไปเจอกันบ้าง อาจจะเป็นแค่ร้านกาแฟธรรมดาธรรมดาก็ได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการได้กลับมาหัวเราะด้วยกันอีกครั้ง หัวเราะให้มันดัง ๆ ไปเลย แค่นั้นเองจริง ๆ ครับ
หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ การหัวเราะให้เหมือนวันวาน มันไม่ใช่แค่การแสดงออกว่ามีความสุขนะ แต่มันคือการดึงเอาพลังงาน ดึงเอาชีวิตชีวาของช่วงวัยหนุ่มสาวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันคือการย้อนความทรงจำดีๆ ผ่านเสียงหัวเราะที่มันไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนตอนเด็กๆครับ
และเรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับ ก็นำเรามาถึงบทสรุปสุดท้ายที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลย นั่นก็คือโชคดีที่สุดในชีวิต ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันใช่ก็ได้นะครับ
สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ เราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเป็นร้อยเป็นพันเลยนะ เพื่อที่จะมีความสุขในชีวิตนะ แต่การมีเพื่อนแท้ เพื่อนที่ดีที่เข้าใจเราจริง ๆ แค่เพียง 2-3 คนเท่านั้น
ใช่เลยครับ นั่นแหละคือความโชคดีที่สุดในชีวิตแล้ว ไม่ใช่เงินทองมากมาย ไม่ใช่ตำแหน่งใหญ่โต แต่คือการที่เรามีคนอีกแค่ไม่กี่คนบนโลกใบนี้ ที่พร้อมจะรับฟังเรา และหัวเราะไปกับเราได้เสมอ นี่แหละครับ คือแก่นแท้ของความร่ำรวยในชีวิตที่แท้จริง
สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากข้อความที่สวยงามนี้ไว้นะครับ ไม่ว่าชีวิตจะพาเราเดินทางไปทางไหน ก็อย่าลืมที่จะเก็บรักษาเสียงหัวเราะของเพื่อนเก่า เอาไว้ใกล้ๆหัวใจของเราเสมอ เพราะเสียงนั่นแหละครับที่จะคอยย้ำเตือนเราว่าเราไม่เคยอยู่คนเดียวเลย และมันคือท่วงทำนองที่ล้ำค่าที่สุดของชีวิตแล้วครับ